AC Power แลนแดนแห่งความปลอดภัยครับ Toyota Fortuner นะครับ วันนี้มาจัดการเขาเรียกว่าปัญหาของเรื่องช่วงล่าง รถใช้งานมาแล้ว 300,000 กว่าโล แต่เราจะปรับปรุงช่วงล่างอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมให้ทางหัวหน้าช่างผมจัดการตรวจเช็คและแจ้งรายการ
มาดูซิมีอะไรเสียบ้างนี่ก็ไม่ดีเปลี่ยนนี่ก็ไม่ดีเปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนโช้คก็ไม่ดีสปริงก็ไม่ดีเปลี่ยนเปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนคันไปเลยเดี๋ยวซ่อมไม่เหมือนใหม่เฉยๆ หลังจากที่เราเอารถขึ้นวิเคราะห์แยกแยะ ดูนั่งดูนอนดูตะแคงดู ดูจนหลับ แล้วนี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนช่างไปเลยอะล้อเล่น
โอ้บัญชียาวเป็นหางว่าวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วทุกอย่างพร้อม พร้อมส่งรถ
รถผมเป็นไงบ้างครับพี่
รถน้องโต๊ดเสร็จเรียบร้อยครับ เรียกว่าใหม่หมดจดใหม่กว่านี้ต้องป้ายแดงแล้ว
ผมอยากลองอ่ะ
ใจร้อนนะเราเนี่ย
ผมใจร้อนอยู่แล้ว
งั้นไปเลยดีกว่า
ใจร้อนกว่าด้วย
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถไป
ได้ครับพี่ไป
เดี๋ยวเราจะแอบเซอร์ไพรส์พี่โต๊ดกันนะครับผมไปขึ้นรถก่อนเลย
ตื่นเต้นนะเนี่ย
สวัสดีจ้าคือวันนี้เราสองคนจะมาเซอร์ไพรส์พี่โต๊ดไงคือเรานั่งมาแล้ว
ใช่
เราก็ตกใจมาก่อนแล้ว
อยากรู้ว่าวันนี้โต๊ดจะหวาดเสียวมากน้อยแค่ไหน
เฮ้ย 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 โอเควันนั้นกูก็อย่างนี้
แน่นหนา
พี่โต๊ด
เบรก
เดี๋ยว
อุ้ยเอ้ยเกาะกลาง หาในโค้ง
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ย
เนียนมาก
ตูดไม่มีโยกเห็นไหม
จริงพี่ส้ม
ตูด
โอ้เย่
เราขับเป็นสตันแมน
พี่ไม่เหยียบเบรกเลยใช่ไหมเนี่ย120อ่ะพี่
120
120แต่แล้วพี่ก็ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่
โอ้เย่ โหย สุดยอดพอรู้สึกว่าเนี่ยต่อให้แบบมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือมีอะไรอยู่ข้างหน้าอะไรจริงๆเงี้ยมันไม่เสียการทรงตัวเลยครับต้มเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรคือแบบคนละเรื่องที่ผมขับเลย
กันโคลงขั้นเทพทั้งหน้าหลังจะช่วยทำให้การยึดเกาะถนนการทรงตัวดีขึ้นนะครับทางตรงก็ตรง แล้วก็ทางโค้งก็เข้าได้อย่างแม่นยำนะครับสปริง Fender โคตรนุ่มโช้ค Profender โคตรดีแล้วก็ช่วงล่างที่ปรับเซตให้ใหม่ทั้งระบบลูกหมากต่างๆที่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายใช้เป็น Liqui Moly เนียนกริปน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเปลี่ยนเป็นเอเต้
โอ้โห
ผ้าเบรกเป็นเนปเปอร์สเปคโปรทั้งจานเบรกผ้าเบรกทน600องศาจะเบรกตอนนี้ก็ข้างหลังชนตูดแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เบรกตอนจอดให้ดู
โอ้ย
ดูดิให้สังเกตทางขวานะครับ barrier ล้วนๆไปแล้ว
สุดๆไปเลย
เป็นไงบ้างครับคุณซอส
ขาสั่นเลยครับ ความปลอดภัยเนี่ย เต็มร้อยแน่นอนเต็มร้อยแน่นอนใครที่ไม่มั่นใจนะครับในการเดินทางรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาที่ AC Power ได้นะครับรับรองว่าพี่ส้มเนี่ยจัดเต็มระบบช่วงล่างของคุณเนี่ยจะขับรู้สึกว่าได้รถใหม่แล้วก็ขับสบายแล้วก็มีความมั่นใจเต็มร้อยครับผม
คลิปหน้าเจอกันใหม่จะรถอะไรฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
เอาอะไรต่อเอาอะไรต่อ
ได้
อะไรอีก
ได้เฉยๆ